โอเคครับ มาถึงวิดีโอสอนเขียนแอปสั่งของออนไลน์ นะครับ ตอนนี้เป็นตอนพิเศษครับ ตอนที่ สิบสามจุดหนึ่ง มันจะสอนวิธีการใช้ icon button เพื่อทำการเปิดหน้ากล้องและดึงรูปภาพจากแกลเลอรี่ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ สถาบัน อี ดับเบิลยู ที ซี เราเขียน mobile app ครับ ทั้ง Android และ iOS ด้วยแพลตฟอร์ม Flutter บนภาษา Dart ส่ง requirement ของคุณมาเลยครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะช่วยทำราคาให้ ครับ เรามี training ด้วยทั้ง On-site และ Sit in กับเราที่บางนาตรงนี้ หรือให้เราไปสอนที่ออฟฟิศคุณก็ได้ ส่ง requirement หัวข้อที่คุณอยากจะเรียน หรืออยากจะปั้นทีมของคุณขึ้นมา เดี๋ยวเราจะทำราคาไปให้ครับ ครับ เรามี ออนไลน์คอร์สด้วยนะครับ สอน เก้าโมงถึงสี่โมงเย็น นะครับ ทุกวันครับ เลือกความสะดวกของคุณขึ้นมานะครับ จะเป็นคอร์สสอนแบบส่วนตัว ก็คือตัวต่อตัวและตัวต่อทีม และตามหัวข้อที่คุณอยากได้ด้วย โอเคครับ มาถึงวิดีโอสอนเขียนแอปสั่งของออนไลน์ นะครับ ตอนนี้เป็นตอนพิเศษครับ ตอนที่ สิบสามจุดหนึ่ง มันจะสอนวิธีการใช้ icon button เพื่อทำการเปิดหน้ากล้องและดึงรูปภาพจากแกลเลอรี่ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ จากวิดีโอตอนแล้วเราทำถึงนี้ไว้ จำได้ไหมครับ ฉันกด Create Account นะครับ เราทำส่วนของฟอร์มต่างๆเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลพื้นฐานมาเรียบร้อยแล้ว แบบนี้ เห็นไหมครับ นั่นขึ้นมา วันนี้ครับ จะทำการสร้างส่วนนี้ จำได้ไหมครับ เราจะมีส่วนที่เป็น นี่ครับ ส่วนที่จะใช้ในการ ให้เขาถ่ายรูปภาพของตัวเองขึ้นมา หรือถ่ายรูปร้านของตัวเองขึ้นมา เพื่อเพื่อทำการโปรโมทครับ นะครับ แต่รูปตรงนี้มันก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่คุณจะแชร์ก็ได้ไม่แชร์ก็ได้ เก็ตไหมนะครับ อย่างเช่นเราถ้าเป็น user เนี่ยไม่เอาอาจจะไม่อยากแชร์ ก็ไม่ต้องถ่าย ไม่ต้องถ่ายก็ได้ ถ้าไม่ถ่ายเนี่ยจะเอารูปภาพที่เป็น default ครับ เป็นรูปการ์ตูนมาโชว์แทน แต่ถ้าคุณต้องการจะคุณต้องการจะถ่าย อย่างเช่นร้านค้าเนี่ยต้องการแสดงความเป็นตัวตนของร้านค้าเนี่ยก็ถ่ายไป นะครับ คนที่เป็นตัวไรเดอร์นะครับ จะถ่ายก็ได้ไม่ถ่ายก็ได้ เก็ตไหมนะครับ มันต้องการฟีเจอร์นี้นะครับ อ่ะ มาดูต่อครับ มาเริ่มการใส่หัวข้อเข้าไป นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ฉันก็ฉันก็ทำการใส่ค่านี้เข้าไปว่า อันนี้ก็คืออ่ามันชื่อว่า บี ยู ที ไอ ครับ build title นะครับ build title นะครับ ข้อความครับ ก็บอกว่านะครับ อันนี้ก็คืออ่ารูปภาพ นะครับ รูปภาพนะครับ แต่ตรงเนี้ยเราหน้าที่จะทำการครับดูนะ ฉันกดสายฟ้าไป ครับก็มีแบบนี้ขึ้นมา เดี๋ยวนะครับเนี่ยรูปภาพมาแล้วเห็นไหม รูปภาพมาแล้วนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันจะทำการใส่ค่าของตัวนะครับ โชว์ ที ไอ ครับ title นะครับ ข้อความครับก็บอกว่านะครับเป็นรูปภาพที่ แสดงแสดงความเป็นตัวตนของ user นะครับ แสดงนะครับ เป็นรูปภาพ ที่แสดง นะครับ แสดงนะครับ ความเป็นตัวตนง่ายๆครับ ความเป็นตัว ตน นะครับ ของ U S E R U S U S E R user นะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บหน่อยนึง นะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกแชร์จะ เราจะแชร์ default แต่ถ้าไม่ สะดวก นะครับ แชร์ นะครับ นะครับ เรา จะ แสดง ภาพ default แทน D E D E D นะครับ E F A U F A U L T แทน แบบนี้ง่ายๆนะครับ โอเคครับ ส่วนตรงนี้ก็ต้องการใส่ค่าที่เป็น ฉันขอใช้ my เอ๊ะโทษทีครับ มันยังเป็นภาษาไทยอยู่นะ myc constant นะครับ แล้วก็ dot เอช สาม ครับแบบนี้ นะครับ อ่ะ ทีนี้แล้วก็กดสายฟ้าไปดิ นะครับ ตอนหน้าได้แบบนี้ครับ มันก็ขึ้นมาแบบนี้ นะครับนะเป็นเป็นความตอนแทนแบบนี้ จะขึ้นความเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นี่เอง เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อืม เมาส์ไม่ค่อยดี เมาส์ไม่ค่อยดี อ่า แบบนี้เห็นนะครับ มาละที่พอแทนแบบนี้ ใส่คอมมาไป แล้วก็ใส่คอมมาไปแบบนี้ แล้วก็ที่ขวา format document ใหม่ นะครับ ทีนี้มันก็กลับมาดูที่นี่ต่อนะครับ ฉันขอแยกไปครับ อันนี้มาสเตอร์ใช้คำว่านะครับ ฉันใช้คำว่า attach method attach method นะครับ ตั้งชื่อว่า build b u i l d build นะครับ build อ่า build อ่า ก็เรียกว่า subtitle แล้วกัน sub sub t i t l e title แบบนี้ครับ build subtitle ไปแบบนี้ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นมา โอเคนะ ไม่ยากนะ ทีนี้ ไปต่อนะครับ มาเตอร์กลับไปดูที่โจทย์ครับ โจทย์บอกว่าตรงนี้ประกอบไปด้วยของ สาม อย่างวัตถุเรียงตัวจากซ้ายไปขวานะครับ จะมีรูปอวตารนิดหน่อย มาเตอร์ขออนุญาตไปหารูปหน่อยนะครับมาเตอร์ไปหารูปอวตารมาสักหน่อยหนึ่ง มาเตอร์จะไปที่เว็บไซต์ครับนะครับ ชื่อว่า นะครับ Icon Finder I C O N R icon finder dot com ตัวนี้ นะครับฉัน search หาคำว่า account แล้วกันนะครับ A C C ฉันใช้คำว่า A C C O U N T account แบบนี้นะครับนะครับเสร็จแล้วก็ทำการดูที่เป็นตัวฟรีครับ แบบนี้นะครับ ฉันจะใช้ตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งรูปตัวนี้จะใช้ข้างบนด้วยนะครับเดี๋ยวพึ่งนะครับปั๊บปั๊บหาสักหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคนะครับไอ้อย่างนี้ก็โจรไปหน่อย <laughs> ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวหาหน่อยฉันต้องการรูปภาพง่ายๆสักหนึ่งอัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอือฮึอือฮึอ่ะนี่แล้วกันครับมาเรียกว่าตัวนี้มันโอดี เริ่มนี้ครับนะครับ เสร็จแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งนะครับใจเย็นนะครับ รูปภาพตรงนี้สไตล์ของมาสเตอร์เนี่ยมาสเตอร์ใช้มันมันมีสีตามโทนไง เห็นนี่ไหมครับ ฉันจำได้ว่าที่ constructor ของตัวเองอะที่ constructor เนี่ย มันจะมีชุดสีอยู่ อยู่แถวๆไหน constructor นี่ไงชุดสี จะมีสีของ primary กับ light นี่ไง primary กับ light มาเลือก cursor วางนี่ครับ edit ฉันก็เปลี่ยนครับ เพราะว่ามันได้มันได้เข้ากับเข้ากับตัวชีวิตเราไงนะครับฉันเอา cursor วางที่ตัวนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ฉันคลิกเขาเรื่องนั้นนี่คืออะไร light ใช่ไหมครับ มันจะเอาเป็นสี light มา แบบนี้ กด Ctrl C ไว้นะครับ แล้วก็กดนี้ไว้นะครับ แล้วก็ light V ไปแบบนี้ เอาเฮ้ยอะไรขาดเนี่ยเอามี เอฟ เอฟ มาด้วยนี่อ๋อ มันแค่สองตัวนี้ อาร์ จี บี C ใหม่ แล้วก็ V ใหม่ เออ มันถึงไม่เขียวไง กดดันไป ต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่มันจะเอาตัวที่เป็น primary มา สองตัวนี้ครับ C ไปนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ครับ นะครับ แล้วก็ V ไปแบบนี้นะครับ โอเคครับ เนี่ยมันก็จะได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ทีนี้มาสเตอร์ก็จัดการกดดาวน์โหลดลงมา ฉันขอไซส์ใหญ่สุด ห้าหนึ่งสอง นะครับ พอโหลดเสร็จทีนี้มาสเตอร์ก็จะกลับมาที่ตัว Record ครับ ตรงโฟลเดอร์ชื่อว่า Image นะครับมาสเตอร์จะทำการเปลี่ยนภาพที่มาสเตอร์โหลดมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มาทำการตั้งชื่อใหม่ว่า Avatar <coughs> ตัวครับ Avatar แล้วกันแบบนี้ ลากไปปล่อยที่นี่ครับ พอเสร็จปุ๊บทีนี้มาสเตอร์ก็จะไปกำหนดค่าใน constant ด้วย ว่ามี avatar เกิดขึ้นนะมาสเตอร์ก็จะเหมือนเดิมครับ ขออนุญาตแตะ C นะครับ แล้วก็ V นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นคำว่า avatar แทน R W T A R ตัวนี้ก็จะเป็น avatar แทน R W T A R ต้าแบบนี้นะครับ จะกดผิดเปล่า A V A T A R A V A T A R นะครับ ฉันทำการหยุดแล้วก็รันใหม่ครับ รันแบบไม่มี debug ครับ คือมันต้องเขียนดูไอ้แผงข้างล่างว่ายังไม่ใช้นะครับ โอเคครับ เรียบร้อย รอครับ มาสเตอร์จะกลับมาที่ตรงนี้ต่อนะครับ อันนี้ก็ปิดไป มาได้ดูที่ในส่วนของเขียนให้เขาต่อ ทีนี้คือบางครั้งเนี่ยโค้ดมันเริ่มยาวเนี่ย อะไรที่มันสั้นๆก็ขยุ่มได้ขยุ่มครับ ขยุ่มไปก่อนนะครับ พวก build user build build part build address พวกนี้ขยุ่มไปก่อนนะครับ ส่วน method build ที่เป็น method หลักยังไม่เคยยุ่มมันนะครับ อันนี้คือ substate ก็ขยุ่มไปก่อนได้นะครับ แล้วก็พวก radio ต่างๆพวกนี้นะครับ โอเค ได้ดูได้ง่ายขึ้นนะครับ รอรันจนเสร็จครับนะครับครับสำหรับใครที่ที่ทำไม่ได้นะครับ หรือติดขัดอะไรเนี่ย เดี๋ยวในขณะที่รอรันอยู่เนี่ย ให้คุณไปที่ตรงนี้ครับ มันจะมีในวิดีโอของมาสเตอร์เนี่ยขออนุญาตไปที่วิดีโอหน่อยนะนะครับ ไปที่วิดีโอ YouTube ของมาสเตอร์ตรงเนี้ยใจเย็นนะครับ ในช่อง YouTube มาสเตอร์เนี่ยเดี๋ยวกันนะครับสมมติว่าเข้าที่ตรงนี้อือฮึเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะหนีด้วยครับนะครับไปที่ตัว GitHub แล้วก็ slash master อื่น แล้วก็ slash นะครับ R S O P P I N G shopping M A L mall ครับเข้าที่ตรงนี้เลยนะครับ GitHub github dot com master อึ่ง slash shopping mall นะครับ เสร็จแล้วคุณก็สามารถที่จะทำการไป git clone นะครับ หรือจะโหลดเป็น zip ไฟล์ลงไปก็ได้นะครับ หรือจะดูเป็นบางไฟล์ก็ได้ เนี่ยไปที่ lib เห็นไหมครับ ไปดูเป็นบางไฟล์เนี่ยจะเจอ state จะเจอตัวส่วนของ create account เห็นไหมครับ คุณก็สามารถ copy หรือดึงเป็นบางไฟล์ลงไปทำงานได้ ไม่งงนะนะครับ อ่ะ กลับมาที่งานเราต่อครับ ตอนนี้เราได้มาเรียบร้อยแล้วแล้วสั่งรันไป ฉันกดคำว่า create account ครับ ตึงโป๊ะ ดูนะครับ ตอนนี้เราได้มาเรียบร้อยแล้วแบบนี้เห็นนะนะครับ นี่คือส่วนตรงนี้ ค้างช้าไว้นะครับ ตัวต่อไปที่อยากได้ครับ เอาเคอร์เซอร์วางใต้ตรงนี้ครับ ฉันขอใส่ไอคอนก่อนนะครับ icon icon B ครับ ไอคอนที่มันคลิกได้ก็ไอคอน button on เพื่อได้อะไรไม่รู้ใส่เป็นฟังก์ชันไว้ก่อนแบบนี้ ส่วนไอคอนตัวนี้ครับ จะใช้เป็น icon ไอคอน W วงเล็บ i ใหญ่ con s dot c a m at camera a d d at a photo ด้วยแบบนี้นะครับ มาเริ่มการใส่คอมมาแล้วคอมมาไว้แบบนี้ ฉันเฟซครับ ใส่ฟ้าไป คุณเห็นว่ามันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้น คลิกค้างลากขึ้น เห็นไหมครับ จะมีรูปเป็นกล้องถ่ายรูปไว้แบบนี้ ไม่งงนะ ใจเย็นนะครับ คือนี่ไง โจทย์เราคือต้องการกล้องถ่ายรูปก่อน และตามด้วยรูปภาพอวตาร และตามด้วยแกลเลอรี่นะครับ ต่อไปครับ ตรงนี้เนี่ย มันจะล้อมตรงนี้ด้วย row ครับ เอา row ไปล้อมมันก่อน row ไปล้อมมันก่อน เสร็จแล้วมาสเตอร์ก็ทำการ drag ตรงนี้ Copy ไว้ มันมีอีกตัวหนึ่งไง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไอคอน add ชื่อว่า Photo Alternate มั้งจำไม่ผิด Photo Alternate ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วทีนี้มาสเตอร์ก็ทำการเฟซสายฟ้าไป เห็นไหมครับ คุณจะได้เป็นส่วนของแกลเลอรี่ละ ง่ายๆแบบนี้นะครับ ไอเดียนะครับ โอเค ถ้าคุณพบว่าไอคอนเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเล็กไปหน่อยเนี่ย คุณสามารถซัดต่อได้ครับเนี่ยเอา cursor วาง ใส่ comma si ครับ size default มันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ส่วนใหญ่มันต้องใช้อยู่ที่ สามสิบหก นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ comma si ครับ ไซส์อยู่ที่ สามสิบหก นะครับ คุณ refresh ไปครับ คุณก็จะได้แบบนี้ มันก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ไม่งงนะ ต่อไปตรงกลางตัวนี้จะเป็นรูปภาพครับ มันก็จะเอาค่าของตัว show show จำได้ไหมครับ คุณมี show image อยู่ image ต้องการตำแหน่งผ่านของภาพครับ มันก็เอาค่าของตัว myc constant ของตัว avatar ไปให้มันแบบนี้ ใส่คอมมาไว้ และฉันก็ทำการ refresh ครับ คุณก็จะได้แบบแบบนี้ง่ายมาก เห็นไหมครับ แต่รูปภาพมันมาแบบไซส์ไซส์ใหญ่อะ เดี๋ยวนะ ไซส์มันใหญ่มากเลยครับ ไซส์รูปภาพมันใหญ่มากเมาส์มาสเตอร์ไม่ค่อยดีว่ะ เดี๋ยวนะครับ ให้เห็นไอเดียหน่อย เห็นไหมครับ ไซส์ของภาพของมาสเตอร์ใหญ่มากนะครับ นั่นหมายความว่ามาสเตอร์จะเอา cursor วางที่ตัวนี้ครับ ล้อมมันด้วยคอนเทนเนอร์ โดยคอนเทนเนอร์ของมาสเตอร์เนี่ยใส่คอมมาไปก่อนนะครับอขอเรียงโค้ดหน่อยดิ ฉันขอ format document ครับ โดยคอนเทนเนอร์ของมาสเตอร์เนี่ยจะมีขนาดของ W ความกว้าง โดยการเอาค่าของตัวตัวแปรไซส์เนี่ยมาทำการ star มาทำการ star นะครับ ก็คือฉันขอพื้นที่ความกว้างเนี่ยเพียงแค่ประมาณแถวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน แบบนี้ครับ ศูนย์จุดห้า ครับ ศูนย์ เอา ศูนย์จุดหก นะ เพราะว่าจะได้เหมือนเหมือนกันนะครับ กดสายฟ้าใหม่ คุณก็จะพบว่าตัวรูปภาพเนี่ยคุณก็จะมีขนาดพอดีพอดีคำแล้วแบบนี้ โอเคไหมง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เหมือนเดิมครับ มันก็จะให้นะครับ row ตัวเนี้ย main main axis alignment ใช้ M ใหญ่ A N axis alignment เป็นแบบ space between space between space between ก็หมายว่ามันจะแบ่งของไปทั้งหมดนะครับ ซ้ายอยู่ซ้ายขวาอยู่ขวากลางอยู่กลาง กดเฟซไปครับ จะได้แบบนี้ เห็นไหมครับ เราจะได้ค่าแบบนี้ละ Space Between นะครับ ต่อไป โอเค เราได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาสเตอร์จะเอา cursor วางอยู่ที่ตรงส่วนส่วนตรงนี้ครับ ในตรงที่เป็นรูปภาพตรงนี้ ที่เป็นรูปภาพตรงนี้นะครับเราต้องการคลิกขวา Format Document นะครับ Format Document นะครับเราได้กำหนดให้สิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันมีค่าของ margin นะครับ margin นะครับ โดยการ ed edge inset ห่างทั้ง dot synthetic ครับ ห่างทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ v vertical สัก สิบหก พิกเซลแบบนี้ ฉันกด refresh ไป คุณน่าจะได้แบบนี้ เห็นครับ มันจะมีจุดห่างขึ้นมาหน่อยหนึ่งแบบนี้นะครับ ต่อไปครับ ตัวไอคอนคอมพิวเตอร์เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนสีด้วย มันจะไม่สีใช้สีนี้ครับ ต้องการสีโทนเดียวทั้งหมดนะครับ มาสเตอร์ก็จะมาที่ส่วนของไอคอนใหม่ ตรงนี้ครับ co color ครับ ใช้ C M Y C constant ของ dark ครับ มาเล่น อันนี้ก็เหมือนกันครับ มาแล้วก็เอา cursor วาง co color ใช้ M Y C constant ของ dark มาเล่นแบบนี้ ฉัน refresh ไปครับ คุณก็จะได้แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นสีเป็นโทนเดียวกันนะครับ โอเค น่าจะได้ น่าจะได้ ดูสิเป็นไงบ้าง เห็นไหม เราได้ละ นี่คือรูปภาพหนึ่งมา แต่เอ๊ะ ไอ้นี่อยู่ข้างล่างนะ ไม่อยู่ตรงกลางนี่ ไอ้นี่อยู่ข้างล่างนะ ไม่อยู่ตรงกลางนี่ แล้วทำไงล่ะ เอา cursor วางที่ cross ครับ ฉันใช้ ซี อาร์ cross axis alignment C R O W S cross alignment แบบ start ครับ start คืออยู่เอ่อ the end ครับ start คืออยู่ด้านบน center แล้วก็ the end นะครับ ฉัน refresh ไป เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็อยู่ด้านล่างแบบนี้ นี่ไงจะได้จะได้แบบนี้นะครับ ได้มาแบบนี้ละนะครับ โอเค ไม่ยากนะ ไม่ยากนะ โอเค น่าจะได้ กดตัวนี้ก็ถ่ายภาพ กดนี้ก็เปลี่ยนนั่นไปแบบนี้นะครับ โอเค น่าจะได้นะครับอือฮึอ่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาทำในเรื่องของพวกแผนที่ละนะครับ แต่ก่อนได้แผนที่เนี่ยต้องต้องขอพิกัดก่อนให้ได้ดึงพิกัดออกมาก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับ โอเค โอเคนะครับ น่าจะได้ น่าจะได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้รูดขึ้นเห็นนะครับ เป็น list view เนี่ย from ข้อขอรูดขึ้นรูดลงได้แบบนี้นั่นเองนะครับ นะครับ แล้วก็มีบอกเนื้อหาว่าอันนี้คืออะไร คุณสามารถเล่นได้เนี่ย เนี่ยที่อยู่เนี่ยข้อมูลพื้นฐาน ข้อมูลพื้นฐานคืออะไร คุณคุณก็สามารถใส่ตัว subtitle ได้เรื่อยๆเองแบบนี้นะครับ โอเค อ่ะ มันไม่อยากให้วิดีโอยาวมากครับ มันต้องขออนุญาตเบรกก่อนแค่นี้ก่อนละกันครับ วันนี้เราได้เรียนรู้การทำนะครับ icon button แล้วก็นะครับเรียนรู้ในการนะครับโชว์รูปภาพแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาทำในส่วนของ get location บ้างนะครับ วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ